คุณจ้า หมูเดินผ่านภูเขา เกิดพศสองห้าห้าศูนย์ อายุ สิบเจ็ด ย่าง สิบแปด และ สองสี่เก้าศูนย์ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ย่าง เจ็ดสิบแปด จ้ะ อมเพียง ประตูงานเปิด ประตูใจเปิด อุ้ยแข็งแรง อึดถึกทน ไม่ยอมแพ้ สู้ไม่ถอย อันนี้ดีจ้ะ ถ้าทำอะไรอยู่ให้อดทนทำนานๆแล้วดีนะ คุณปู่คุณย่าก็ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ถือว่ายังแข็งแรงดีอยู่นะคะ แต่ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยประตูเงินก็เปิดนะ สัปดาห์นี้จะมีจะได้เงิน จะมีคนให้เงินบางคนอ่ะ บางคนก็จะได้ลาภปาก จะได้ไปเที่ยว จะได้กินของอร่อยนะคะ ประตูรักก็เปิด สัปดาห์นี้จะได้เดินทาง หรือจะมีคนมาหา จะเป็นจังหวะดีในเรื่องของการลุยทำนู่นทำนี่นะ เด็กๆเป็นจังหวะของการใช้ชีวิต ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ต้องอดทนนะคะ แต่ดวงดีนะ ดวงแข็งด้วย จะเดินทางไปไหนก็อย่าขับรถเร็วนะ ถ้าต้องขับรถเองนะจ๊ะ อ่ะ โอมเพียงเนาะ มาต่อ คุณที่เกิดพศสองห้าสามแปด อายุ ยี่สิบเก้า ย่าง สามสิบ หมูเดินผ่าน หมูเดินถนน ประตูงานเปิด ประตูใจเปิด รักอิสระอยากท่องเที่ยว ถ้าเป็นงานที่รักที่ชอบเนี่ย ดีเลย ถ้าเป็นงานอิสระ เป็นจ็อบๆก็ถามว่าดีเลย แต่ว่าถ้าถามถึงความมั่นคง มันก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะ มันควรจะมีความมั่นคงที่เพิ่มขึ้น ถามว่าจะได้ไปเที่ยวไหม จะได้ไปเที่ยว จะได้ออกจากงานไหม จะได้ออกจากงาน ทำทนๆหน่อยจะดีนะคะ เนาะ ประตูเงินเปิดจ้ะ เทพีโชคมารอในตำแหน่งเงินเลย แม่ยังให้ตังค์อยู่หรือเปล่านะคะ หรือจะมีโชคจากอะไรนะ สัปดาห์นี้ให้ขยันเนาะ เพราะว่ายอดขายมันจะเหมือนฟันปลาขายดีบ้าง ขายไม่ดีบ้าง ยอดขายอาจจะมีฟิลจังหวะอืด เพราะฉะนั้นต้องลุยนะคะ ประตูรักปิด สัปดาห์นี้ระวังทะเลาะขัดแย้ง ทะเลาะกับคนที่เรารัก ทะเลาะกับแม่ ทะเลาะกับผู้หญิงคนนึง ทะเลาะเพราะเรื่องหึงหวง ทะเลาะเพราะจ้องจับผิด ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ต้องก็ตามนะ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ นะ บรรยากาศเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักจะมาคู่มาคู่นิดหนึ่งในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ นะ เอ่อ แต่รวมๆพี่หวานก็ยังมองว่าโอเค จะทำพาสปอร์ตวีซ่า ทำเรื่องยื่นกู้ บางทีอาจจะต้องทำตามขั้นตอนเขาก่อนยังไม่ผ่านในทีเดียวนะคะ แต่ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของคดีความนะ หรือทะเลาะอะไรกับใคร เป็นจังหวะของการที่จะจบมันได้ มีโอกาสที่จะมีคนช่วยด้วย หรือผ่านมันไปได้นะคะ สู้ๆ เนาะ ใครทำงานที่เกี่ยวกับเอกสาร หรือต้องทำงานที่เกี่ยวกับกับกับเอกสาร หรือกฎระเบียบสัปดาห์นี้ต้องระวังนิดนึงนะ โดยเฉพาะช่วง สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ รวมๆก็โอเคนะ เออ ไม่ได้เสียหายอะไรหรอก ถ้าเราทำถูกกฎระเบียบดีก็โอเค แต่มันจะอาจจะพูดจุกจิกจุกจิกนิดนึงสัปดาห์นี้เนาะนะคะ คุณที่เกิดพศสองห้าสองหก อายุ สี่สิบเอ็ด ย่าง สี่สิบสอง หมูอยู่ในป่าจ้ะ ประตูใจเปิด ประตูงานเปิด งานต่างประเทศ งานออนไลน์ นะ งานขยับขยายตลาดนะคะ นะ ดี แล้วช่วงนี้คุณจะรู้สึกทันสมัยด้วย หลายๆคนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่อยากจะทำงานแบบเดิมๆละ อยากจะหาอะไรทำใหม่ๆเพิ่ม ประตูเงินยังปิดอยู่นะ แต่ถ้าจะจ่ายอะไรที่ไม่จำเป็นสัปดาห์นี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ นะ แล้วก็ต้องระวังการทะเลาะขัดแย้งหรือมีปัญหาเนาะ โดยเฉพาะช่วงวันที่เก้ากับวันที่สิบ นะคะ ประตูรักก็ยังเปิดอยู่ หาสัปดาห์นี้เงินสะพัดอยู่นะ ขยันตั้งใจเรื่องเงินเรื่องทองเนาะ ถ้ามีปัญหาอยู่ก็จะมีคนเอาเงินมาให้ เอาเงินมาเติมนั่นแหละ นะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ในนี้มันบอกว่าบางทีคุณก็ทุ่มเทให้กับคนที่คุณรัก แต่บางทีคุณก็สนใจเรื่องงานมากกว่าที่จะอ่อนหวานนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอ่อนหวานสักนิดนึง รักแดนไกลก็มีโอกาสลุ้น ถ้ามีน้องหมาน้องแมว มีคนใกล้ชิด มีบริวาร มีอะไรเงี้ย บางทีเขาอาจจะป่วยหรือไม่สบายนะ เออ ดูแลกันสักนิดนึงนะจ๊ะ อย่าไปทะเลาะอะไรกับใครนะ กลางสัปดาห์นี้แหละไม่ค่อยดีเนาะ หมูในสวนจ้ะ เกิดพศสองห้าหนึ่งสี่ อายุห้าสิบสาม ย่างห้าสิบสี่ นะคะ ประตูงานปิด ประตูใจปิด ต้นสัปดาห์ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสบายใจ นอนไม่ค่อยหลับ เครียดเครียด กังวลกังวลน่ะ กุมขมับตามภาพเลย หก เจ็ด แปด ไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ นะคะ ประตูเงินมันก็ มัน มันมีจุดรั่วไหล แต่มันก็ยังพอถูไถไปได้แหละ สัปดาห์นี้บางทีจะเครียดเพราะเรื่องเงิน เครียดเพราะเรื่องงาน เครียดเพราะว่าเจอคนกดดัน บางทีก็ไม่มีอะไรอ่ะ ฝันแปลกๆ บางทีก็มึนๆอื่นๆ บรรยากาศมันไม่ค่อยดีอะเนาะ ประตูรักเปิด ต้นสัปดาห์ไม่ค่อยดี กลางสัปดาห์อาจจะตึงๆหน่อย ปลายสัปดาห์ดีแล้วจ้ะ เออ งานเข้า โทรศัพท์ดัง เครียดเรื่องอะไรจะเจอทางออก เป็นทางออกที่แบบว้าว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 ด้วย บางทีโทรศัพท์ดังก็ยิ้มได้แล้วอะ เออ โสดก็มีลุ้นพบรัก คนไม่โสดติดต่อแฟนไม่ได้หรืองอนกันก็จะมีโทรศัพท์ดังเข้ามาจากคนที่เรารักจากลูกจากใครก็ได้ทำให้แฮปปี้ มีโอกาสได้ข่าว เรื่องงาน ได้งาน ได้ของ ในสัปดาห์นี้เนาะ ปลายสัปดาห์โอเค ประคองใจตัวเองแล้วกัน ในนี้มันบอกว่าบางทีเราก็เราก็กังวลเราเครียดมากเนาะ แต่บางทีก็มันหมายถึงสุขภาพนะ เออ นะคะ หมู่วัดค่ะ คุณที่เกิดพศสองห้าศูนย์สอง อายุหกสิบห้าย่างหกสิบหก และสองห้าหกสอง อายุห้าขวบย่างหกขวบ ประตูใจเปิด ประตูงานเปิด ต้นสัปดาห์มาดีเลยจ้ะ ได้แต่งตัวสวย มีความสุข มีเสน่ห์ น่ารัก โอ๊ย ไพ่ดี <laughs> ไพ่ดีตามภาพนะ เออ ยกภาพให้ดูแล้วอ่ะเนาะ แต่ประตูเงินนี่สิมันสวนกระแสกับงานนะคะ เนาะ เงินยังขัดใจ เงินยังไม่ได้ดั่งใจ บางทียอดค้ายอดขายอาจจะ drop ๆ หรือบางทีต้นสัปดาห์ยิ้มอู้ฟู่ แต่งตัวสวย กลางๆสัปดาห์เฉาๆ ไม่ไปไหน แห้งเหี่ยวอยู่ที่บ้าน ติดซีรีส์ดูเกาหลีไม่ยุ่งกับใครก็ได้ ช่วงวันที่เก้ากับวันที่สิบ แต่บางคนมันเลี่ยงไม่ได้กับการที่ต้องเจอคนนะ ก็ยิ้มแย้มหน่อยละกันนะคะ ประตูรักก็ยังเปิดอยู่ ยังเงินถุงเงินถัง ยังมีคนช่วยเหลือ ยังมีคน support นะคะ เออ เนาะ ถ้าคนเป็นครอบครัวเนี่ย บางทีจะดีไม่ดีก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ตัวเราด้วยเหมือนกัน แต่รวมๆถือว่าดีนะจ๊ะ เรื่องเงินเรื่องทองก็ยังโอเค คนช่วยเหลือก็ยังถือว่าได้ เนาะ เออ ระวังท้องอืดท้องเฟ้อสักนิดนึงกลางสัปดาห์ขัดใจ นะคะ อ่ะ เด็ก ทำตัวให้น่ารัก คนที่อายุมากแล้วก็ทำตัวให้น่ารักด้วยเหมือนกัน นะจ๊ะ จะมีคนมองว่าคุณรวย มองว่าคุณดูโอเค ระวังจะมีคนมายืมเงินนะ อ่ะ ครบ เอาท้องร้องเสียงดังอีกแล้วอะ หิวข้าวหรือยังคะพี่ๆ นะคะ เออ อย่าเอาแต่ใจ นะ อะไรที่ไม่โอเคให้ทำไปก่อนนะ เงินยังโอเคอยู่นะจ๊ะ จะมีดวงเดินทางไปสัมมนาพูดคุยเจอคน คนมาหา อะไรก็ตามสัปดาห์นี้หลักๆ อย่าทะเลาะอะไรกับใคร เนาะ โชคมีลุ้นนิดหน่อย แต่จริงๆเป็นโชคจากการทำงานซะมากกว่า สื่อนำโชคมาจากเลขรถหรือการเดินทาง เลขตามหน้าไพ่ก็มี สี่ สี่ หก ห้า ขอให้โชคดี สี่ ห้า หก <laughs> นะคะ เรียงให้เขาหน่อย ครบค่ะ